สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้ก็มีลูกค้าในกลุ่ม ไลน์ ติว TA นะครับ เข้ามาถามคำถามเกี่ยวกับสำนักงานใหญ่สาขาอ่ะถามว่าไงฮะ
ขอสอบถามนะคะกรณีที่บริษัทไทยไปลงทุนสาขาที่ต่างประเทศ
อ่านช้าๆอ่านช้าๆ บริษัทไทยไปลงทุน
ค่ะไปลงทุนที่ต่างประเทศ
มีสาขาที่ต่างประเทศ
ใช่ค่ะแล้วมีกำไรสาขาจะโอนเงินกลับมาที่ไทยในกรณีนี้จะมีผลทางภาษีและบันทึกบัญชียังไงคะ
อ๋อ โอเค แปลว่าเขากำลังสับสนอยู่กับเรื่องการจ่ายกำไรออกนอกประเทศ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นผมก็จะต้องพูดในสองมุม มุมแรกก็คือมีสำนักงานใหญ่ในไทย
ค่ะ
แล้วไปมีสาขา
ที่ต่างประเทศ
เออ สาขาที่ต่างประเทศ เช่น ไปมีสาขาที่
ยู เอสเอ
ยู เอส เอ แบบนี้
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เขาถามนะ
ค่ะ
อีกแบบหนึ่งก็คือ
สาขาที่ต่างประเทศเอ้ยไอสำนักงานใหญ่ต่างประเทศ
มี สำนักงานใหญ่ อ่ะ
สำนักงานใหญ่ต่างประเทศ
คำนี้นะ สำนักงานใหญ่ สำนักงาน
สำน
สำนักงานใหญ่
ค่ะ
ที่ ยู เอส เอ
แล้วก็สาขาที่ต่างประเทศ
มาสาขาที่ไทยดิ
ไทยไทยไทย
สาขาในไทย
สับสน
มันก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะ ก็จะต้องบอกว่ามันต่างกัน คือกรณีนี้สำนักงานใหญ่ในไทยมีสาขาที่ต่างประเทศนะ กรณีนี้สำนักงานใหญ่ที่ต่างประเทศมาดำเนินธุรกิจในไทย
<laughs> ค่ะ
เขาถามในส่วนของการจ่ายเงินกำไรให้กัน กรณีสำนักงานใหญ่ที่ต่างประเทศมาเปิดสาขาในไทย เวลาสาขาของต่างประเทศเนี่ยที่มาดำเนินธุรกิจในประเทศไทยเนี่ยเขามาหากำไรหรือหาประโยชน์จากประเทศไทย ประเทศไทยจะต้องเก็บเงินจากเมื่อเขาเนี่ยจ่ายเงินกำไรออกนอกประเทศ คือสาขาดำเนินธุรกิจแล้วมีกำไรใช่ไหม
ค่ะ
กำไรเขาต้องส่งให้สำนักงานใหญ่อยู่แล้ว ดังนั้นสรรพากรไทยก็เลยบอกว่าเมื่อมีสาขาที่ต่างประเทศเนี่ยนะ เวลาส่งเงินกำไรให้กับสำนักงานใหญ่ ไอ้เงินกำไรตรงเนี้ยมันจะต้องเสียภาษีตามมาตรา เจ็ดสิบ ทวิ ก็คือเมื่อจ่ายกำไรออกนอกประเทศเมื่อไหร่ เสีย สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินที่จ่ายออก อันนี้คือเอามาตรา เจ็ดสิบ ทวินะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาถามเนี่ยไม่ได้ถามตรงนี้ เขาถามหัวข้อนี้ฮะ เมื่อสำนักงานใหญ่ในไทย ก็คือบริษัทในไทยเนี่ยไปเปิดสาขาที่ต่างประเทศ เวลาสาขาเนี่ยส่งเงินมาให้กับประเทศไทย มีกำไรเกิดขึ้นแล้วส่งมาให้กับประเทศไทย จะมีเรื่องของมาตรา เจ็ดสิบ ทวิมาเกี่ยวข้องไหม คำตอบก็คือไม่มีเรื่องของมาตรา เจ็ดสิบ ทวิ เพราะมาตรา เจ็ดสิบ ทวิอ่ะล็อกเอาไว้ที่เป็นสาขา
ในไทย
ในไทยที่ที่มาหากำไรและส่งเงินกำไรให้กับสำนักงานใหญ่ที่ต่างประเทศ แต่ถ้าเกิดกรณีที่เป็นสำนักงานใหญ่ในไทยเหมือนกับบริษัทของคนไทยไปเปิดสาขาที่ต่างประเทศเนี่ย เขาถือว่ากรณีแบบนี้นะ เขาถือว่าเป็นนิติบุคคลเดียวกัน เป็นนิติบุคคลเดียวกัน ดังนั้นหมายความว่ารายได้และค่าใช้จ่ายของสาขา จะถูกเอามารวมกับรายได้และค่าใช้จ่ายของสำนักงานใหญ่โดยปริยาย แล้วก็เอามาหักกบลบกันกลายเป็นกำไรสุทธิ เป็นกำไรสุทธิที่เกิดขึ้นในเมืองไทย แล้วก็เสียภาษีเงินได้นิติบุคคลให้กับสรรพากรไทยเท่านั้นเอง นะฮะ ก็จะไม่มีเรื่องของมาตรา เจ็ดสิบ ทวิมาเกี่ยวข้อง ดังนั้นคำตอบก็คือ ก็ถือเป็นนิติบุคคลเดียวกัน รายได้ค่าใช้จ่ายถือว่าเป็น เป็นหน่วยงานเดียวกัน เป็นหน่วยภาษีเดียวกันใช่ไหม
ใช่
คราวนี้เวลามีการส่งเงินให้ระหว่างกัน เขาถามต่อว่า แล้วเวลาส่งเงินให้ระหว่างกันจะลงบัญชีอย่างไร แล้วเวลาเกิดกำไรลงบัญชีอย่างไร ผมก็จะมาอธิบายเพิ่มเติม อธิบายเพิ่มเติม ในเคสนี้เลยที่ถามใช่ไหม เอากรณีแรกก่อน สาขา ที่ต่างประเทศ ส่งเงิน ไปให้กับสำนักงานใหญ่ สำนักงานใหญ่จะลงบัญชีอย่างไร นะ จะลงบัญชียังไง
ค่ะ
คุณเดาได้ไหมว่าสำนักงานใหญ่จะลงบัญชียังไง เมื่อ ต้องเขียนว่าเมื่อสำนักงานใหญ่
ได้
ได้รับ เงิน สำนักงานใหญ่จะลงบัญชียังไงฮะ
ก็เป็นเดบิตธนาคาร
อ่าเข้าบัญชีธนาคารนะฮะ ก็มันเป็นนิติบุคคลเดียวกันอ่ะ ก็เดบิตธนาคาร เข้าบัญชีธนาคารไป ส่งเงินมา เครดิตอะไร ก็ในทางทฤษฎีแล้วก็คือ บัญชีสาขาที่สำนักงานใหญ่ลงบัญชีเนี่ย เวลาสำนักงานใหญ่ลงบัญชีนะฮะ เขาจะมองว่าสาขาเป็นลูกหนี้ของเขา
อืม
ดังนั้นเมื่อสาขาเอาเงินมาให้ก็จะลดลดยอดลูกหนี้ลง คือผมมองเงี้ย มองว่าสาขาเป็นลูกหนี้อ่ะ หรือในทางตรงข้ามถ้าเกิดสำนักงานใหญ่ส่งเงินให้สาขา สาขาก็ต้องเป็นลูกหนี้สำนักงานใหญ่เพิ่มขึ้น แต่กรณีนี้สาขาส่งเงินมาให้ก็เลยลดยอดลูกหนี้สาขาลง ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เวลาที่รับเงินจากสาขา เข้าใจปะ
ค่ะเข้าใจ
เข้าใจ กรณีที่สาขาดำเนินกิจการมาแล้วเกิดกำไร สำนักงานใหญ่จะลงบัญชีอย่างไร ก็ต้องเขียนหัวข้อว่าเมื่อ สาขา คำนวณ กำไร หรือขาดทุน นะ
ค่ะ
ถ้าคำนวณมาแล้ว สาขาคำนวณมาแล้วว่าเกิดกำไร ถ้าสาขาคำนวณมาแล้วว่าสาขานั้นเกิดกำไร สำนักงานใหญ่ก็ต้องรับรู้กำไรใช่ไหมฮะ เมื่อสำนักงานใหญ่จะรับรู้กำไรที่สาขามีกำไร สำนักงานใหญ่ก็จะต้อง เวลามีกำไรลงบัญชีไงก็ต้องเครดิตด้วย
เครดิต
กำไร
กำไรขาดทุน
ขาดทุน และระบุด้วยว่าเป็นของสาขาจะได้รู้ว่ามันเป็นกำไรขาดทุนของสาขานะ
อืม
และเมื่อเกิดกำไรก็ตั้ง เดบิตสาขาเป็นลูกหนี้ซะ เป็นลูกหนี้เพิ่มขึ้น คุณมีกำไร คุณก็ต้องรอเอาเงินมาให้เรานะ พอเอาเงินมาให้เราก็จะลดยอดลูกสาขาลงอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
<laughs> ถ้ามีกำไร ดังนั้นมีกำไรตั้งสาขาเป็นลูกหนี้ไว้ก่อน ในกรณีที่ขาดทุนบ้าง คำนวณกำไรขาดทุนแล้วสาขาขาดทุนก็จะตรงข้ามกัน ถ้าเกิดขาดทุนสำนักงานใหญ่ก็ต้องรับรู้ผลขาดทุนใช่ไหมก็เดบิตด้วยกำไรขาดทุนของสาขา
ค่ะ
และขาดทุนก็ลดยอดสาขาลง ก็จะเป็นแบบนี้ ดังนั้นอาจจะเกิดแบบใดแบบหนึ่งก็ได้นะฮะ ในแต่ละงวดอาจจะเกิดกำไรในงวดนี้หรืออาจจะเกิดขาดทุนก็ได้แล้วแต่กรณี ถ้ากำไรลงบัญชีแบบนี้ ถ้าขาดทุนลงบัญชีแบบนี้นะฮะ แล้วก็หลังจากกำไรขาดทุนแล้วโอนเงินให้กันก็จะลงบันทึกบัญชีแบบนี้ เมื่อสำนักงานใหญ่ได้ลงบัญชี ทั้งหมดนี้คือการลงบันทึกบัญชีในมุมของสำนักงานใหญ่อย่างเดียวนะ สาขาก็เป็นอีกลักษณะการลงบัญชีของเขาไปนะฮะ ตอนนี้ผมกำลังจะตอบแค่เพียงสำนักงานใหญ่ได้รับเงิน รับรู้ยังไง เมื่อสาขาเกิดกำไรสำนักงานใหญ่จะรับรู้อย่างไร ก็จะลงบัญชีแบบนี้ ไม่ได้เกี่ยวกับข้องกับมาตรา
ค่ะ
เจ็ดสิบ ทวิเลย เพราะว่าอันนี้คือกรณีสำนักงานใหญ่ในไทยมีสาขา
ยู เอส เอ
อยู่ต่างประเทศ จะ ยู เอส เอ หรืออังกฤษหรืออะไรก็ได้ เวลาส่งเงินมาให้ก็ลงบัญชีแบบนี้ เกิดกำไรลงบัญชีแบบนี้ ขาดทุนลงบัญชีแบบนี้นะครับ
ค่ะ